ตึงตึงตึงสวัสดีครับท่านผู้ชม ช่วงนี้พบกับรายการ TV แชมเปี้ยน เราจะมาเปื้อนทุกเมนูสรรหาสารพัดเมนูเปื้อนเปื้อน ก่อนอื่นเรามาสัมภาษณ์วัยรุ่นในโตเกียวว่า ทุกคนชอบกินอะไรมากที่สุด เริ่มจากคุณยามาชิบุเกะ
ฮะ อะไรนะคะ
ยามาชิบุเกะ
อีกทีนะไหมคะ
คุณฮานามิ
โอเคฮานามิก็ได้ค่ะ หลังจากที่ได้ทานอาหารในโตเกียวมานะคะก็พบว่าร้านนี้เป็นร้านที่อร่อยและคู่ควรที่สุดเลยค่ะ
นี่คือคำบรรยายจากผู้หญิงตัวเล็กๆที่ชื่อว่าฮานามินะครับ ต่อไปคุณเชจิเกะซัง ครับ สวัสดีครับ เชจิเกะกัง อะไรนะฮะ เชจิเกะซังคิดยังไงกับอาหารญี่ปุ่นร้านนี้ ผมก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่อร่อยมากแล้วก็ มันเป็นความใส่ใจใช่แล้วผมชอบไซส์40มากสีเขียวนะแบบว่ารุ่นที่มีส้นหน่อยนั่นมันรองเท้านะครับ รองเท้าเหรออ๋อนี่คุณพูดถึงเรื่องอะไร
พูดถึงซูชิอยู่อะมึงมาจากไหนอ่ะรองเท้าอะไรอ่ะ
หนุ่มๆอย่าเถียงกันสิจ๊ะ
เฮ้ยชิซุกะไม่เกี่ยว
ก็ได้กลับก็ได้ค่ะ โดเรมอนฉันอยากกินซูชิอะ
โอ้ยนายเนี่ยก็กินทุกที่เลยนะ อันนี้มันอยู่ที่ไหนอ่ะอยู่ญี่ปุ่นใช่ไหมะญี่ปุ่นก็ต้องกินปลาร้าสับ
ปลาร้าสับนั่นมันประเทศไทย
ไอ้ฉันเริ่มสับสน กุ้งกุ้งเป้าเป้าเป้า
ให้ตายเถอะแม่เรียกฉันอาบน้ำฉันต้องไปอาบน้ำแล้วแหละบ๊ายบายนะ วันนี้ฉันไม่ได้ใส่คอนแทคหรอก ตาฉันแดงอ่ะฉันก็เลยต้องใส่แว่นนะ เพื่ออำพรางใบหน้า ฉันไปละทุกคนสวัสดีนะ ขอเสียงเหวี่ยงก่อนปิดกล้องแล้วกัน